ก่อนหน้านี้เราจำกันได้ช่องอานม้าช่องอานม้าเราได้เบ็ดเสร็จไม่ 100% แต่ไอจุดที่เราได้มากกว่าเดิมแล้วก็มีการเอารั้วลวดหนามเนี่ยไปล้อมเอาไว้
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมวันนี้ครับกองทัพบกส่งรถนี่ฮะเป็นรถไถ เข้าไปเกณฑ์เกตดินเพื่อทำลายทุ่นระเบิดแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้เอาจริงแล้วนะ
เป็นจุดที่ฝั่งโน้นเขาก็ลุกล้ำมานานด้วยที่ผ่านมา
ถูกต้องคุณผู้ชมครับกองทัพบกไทยส่งรถแทรกเตอร์ดันดินเข้าไปไถเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝั่งทหารกัมพูชาเนี่ยเขาลอบวางเอาไว้รอบๆช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีมีการทำลายสิ่งก่อสร้างของฝั่งกัมพูชานะครับที่ขึ้นมาตั้งรกรากสร้างครอบครัวเปิดเป็นร้านขายของมากถึง80หลังคาเรือนทั้งที่ต้องอธิบายคุณผู้ชมนะว่าจุดตรงนี้เป็นดินแดนอธิปไตยของไทยจึงถือเป็นการละเมิด MOU 43 ที่ผ่านมาเนี่ยเราประท้วงไปหลายครั้งแล้วแต่กัมพูชาเมินเฉยมาโดยตลอดนะครับโดยฝั่งไทยยึดพื้นที่ตรงนี้ได้ก่อนเส้นตายหยุดยิงคือคืนวันที่ 28 กรกฎาคมหลังจากนี้เราจะไม่ยอมให้กัมพูชาละเมิด MOU 43 อีกแล้วนะครับก็เลยเอารถเนี่ยเอารั้วลวดหนามไปล้อมแล้วก็เอารถเนี่ยมาไถดันพวกทุ่นระเบิดไปครับ
ค่ะ
นอกจากนี้หากคุณผู้ชมจำกันได้นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกัมพูชาเนี่ยมีการพาคณะทูตทหารลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับ
ก็คือมาที่ช่องอานม้าแล้วก็ไม่ได้มีการบอกกล่าวฝั่งไทยเลยก็เท่ากับว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยด้วยแล้วที่สำคัญคืออะไรมันอันตรายมากนะคะเพราะว่าจุดนี้แม้จะมีการหยุดยิงกันก็จริงแต่ว่ามันยังถือเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันอยู่
ครับ ครับ ทีนี้คุณผู้ชมอ่ะตรงนี้มันขัดแย้งกันอยู่ฝั่งกัมพูชาว่ายังไงกัมพูชาพลโทหญิงมาลีนะครับโฆษกกระทรวงกลาโหมแ
ค่ะ
និង ឯកឧត្តម អាន់វ៉ាអ៊ីប្រា ហ៊ីម នាយក រដ្ឋមន្ត្រី ម៉ាឡេស៊ី
ถลงเลยคุณผู้ชม บอกเรื่องนี้ขอให้ฝ่ายไทย
ដោយមាន ការចូលរួមយ៉ាង សកម្មពី សាធារណ រដ្ឋ ប្រជាមានិត ចិន។
หรือรั้วลวดหนามและก็เครื่องจักรหนักออกจากพื้นที่เขาเรียกว่าอานเซะนะอานแซะ
បទ ឈប់បាញ់នេះ ទទួល បានការ គាំទ្រ
แต่เราเนี่ยเรียกว่าช่องอานม้าทันทีครับ อ้างว่าพื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ในดินแดนของกัมพูชา
និង ស្វាគមន៍ យ៉ាង ទូលំទូលាយ ពី សហគមន៍ អន្តរជាតិ
แต่ไทยยังคงลุกล้ำเข้ามาและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องกระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอเรียกร้องให้ไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงและก็เรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาแทรกแซงให้ไทยหยุดทำแบบนี้นะครับ
និង ឆ្លុះបញ្ចាំងពី បំណង រួម សម្រាប់ការ បំណង រួម សម្រាប់ សន្តិភាព ក្នុង តំបន់។ ក្នុងនាម ជាប្រទេស ដែលមាន ទំនួលខុសត្រូវ ខ្ពស់ និង ស្រឡាញ់ សន្តិភាព កម្ពុជា បាន ប្រកាន់ ខ្ជាប់
ขณะที่สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชาอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงนะคะว่าไทยกำลังวางแผนลอบสังหารสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและนายกฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาด้วยใช้เครื่องบินโจมตีเบาแบบ
នូវ លក្ខខណ្ឌនៃ បទ ឈប់បាញ់ ដោយ
AT-6TH ที่ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยระบบ GPS เครื่องบินรุ่นนี้จะตรวจจับได้ยากกว่า F-16 ถูกปรับแต่งมาเพื่อจู่โจมแบบลับๆและโจมตีเป้าหมายที่แม่นยำแถมยังอ้างอีกค่ะบอกแผนปฏิบัติการนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพิกัดที่อยู่อาศัยที่แม่นยำของสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเป็นที่ปรากฏแล้วก็จะเริ่มขึ้นบินจากฐานทัพอากาศที่จังหวัดตราดหลีกเลี่ยงการตรวจจับโดยระบบป้องกันภัยทางทะเลของกัมพูชานะคะซึ่งถ้ายังจำกันได้นะคะ2วันก่อนคุณเล็กวัฒนานานุ่วมสื่อมวลชนสายทหารก็เพิ่งจะโพสต์ว่ากองทัพอากาศเนี่ยจะบรรจุเครื่องบินรุ่นนี้8ลำแรกเข้ากองบิน
ครับ
41 วันที่ 7 สิงหาคมนี้ เพื่อใช้บินลาดตระเวนชายแดนทางเหนือ แล้วก็ทางอีสาน เหมือนกับว่าพอคุณเล็กวัฒนาโพสต์ปั๊บ
ครับ
เครื่องบินรุ่นนี้ถูกนำมาผูกเรื่อง
ทางโน้น
กลายเป็น story ใหม่ทันที
ว่าจะแบบลอบสังหารอะไรต่างๆนานาคุณผู้ชมครับคือทางเขาก็บอกว่าเราเนี่ยจะไปลอบสังหารวันนี้หน่วยงานทั้งกองทัพกับคนที่เกี่ยวข้องก็บอก
โอ้ ค่ะ
fake news อีกแล้ว
ค่ะ
ข่าวปลอมอีกแล้วคุณผู้ชมครับไปกองทัพอากาศยืนยันว่าเรื่องนี้คือข่าวปลอมครับกองทัพอากาศของเรายึดมั่นในหลักคุณธรรมพูดง่ายๆนะเราสุภาพบุรุษ
เราไม่ทำ
เราไม่ทำหรอกแล้วก็ยึดมั่นในกฎหมายสากล
ค่ะ
ทุกปฏิบัติการทางอากาศปฏิบัติตามภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา 51 นะครับกระทรวงการต่างประเทศเองวันนี้โฆษกยืนยันว่าข้อกล่าวหานี้ขาดการไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลเจตนาใส่ร้ายไทยเท่านั้นเองสร้างข่าวเท็จในขณะที่สองฝ่ายเนี่ยกำลังหารือ GBC กันอยู่นอกจากนี้ ไม่สร้างสรรค์เลยครับยังทำลายเจตนารมณ์ที่จะคลี่คลายสถานการณ์อย่างสันติด้วยขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีบอก fake news อีกแล้วไม่มีความน่าเชื่อถือเหมือนหลายๆข่าวที่มีการสร้าง fake news ขึ้นมานะครับ
ขณะที่ Facebook กองทัพอากาศไทยได้โพสต์ข้อความนะคะว่าครม.อนุมัติจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพนให้กองทัพอากาศเสริมความแข็งแกร่งในการดำรงขีดความสามารถรักษาอธิปไตยเหนือน่านฟ้านะคะซึ่ง
ครับ ครับ
เฟสแรกเนี่ยจะมีกริปเพนเข้ามา
ครับ
4 ลำก่อนใช้งบ
ครับ
19,500 ล้านบาทนะคะและเดี๋ยวจะทำการเซ็นสัญญากันกับสวีเดน 25 สิงหาคมนี้แต่ว่าฝูงบินใหม่ทั้งหมดนี้จริงๆจะมี
ครับ
3 เฟสรวมทั้งหมดเนี่ย
ใช่
12 ลำใช้งบประมาณทั้งหมด 60,000 ล้านบาทซึ่งกริปเพนเนี่ยถูกพูดถึงเยอะจากการที่เราใช้กริปเพนฝูงบินแรกฉลามอันดามันเนี่ย
ครับ
ไปโจมตีกัมพูชารอบนี้เลย
และไม่ได้ได้เลยคุณผู้ชมครับไปคุยกับเขาก็คาดว่านู้นเนี่ยปี
ค่ะ
72 กว่าจะเริ่มทยอยเข้ามาได้ตามงบประมาณที่เรามีการจัดสรรไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับทางกองทัพภาคที่ 2วันนี้มีการโพสต์เรื่องราวฝากไปถึงกัมพูชาหน่อยนะคุณจำได้ไหมเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคนหนีตายสู่คนที่หันปากกระบอกปืนกลับมา ภาพนี้ครับถูกนำมาเผยแพร่เมื่อเขมรลืมทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้โดยปี 1979 ชาวกัมพูชานับแสนนับล้านวิ่งหนีตายจากเขมรแดงข้ามพรมแดนมายังไทยไทยเนี่ยเปิดประตูรับไม่ใช่แค่เปิดรับแบบเป็นเพื่อนบ้านนะแต่เป็นที่พึ่งสุดท้ายให้อาหารเปิดค่ายพักพิงให้นะครับมีเด็กกัมพูชาหลายพันคนโตขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยในไทยเรียนหนังสือที่ครูไทยสอนรอดชีวิตจากวัณโรคเพราะหมอไทยรักษาบางครอบครัวเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีแล้วก็ย้ายไปประเทศที่3ก็อาจจะไปแคนาดาสหรัฐหรือว่าจะกลับไปกัมพูชา แต่ใครจะคิดว่าเพียงไม่กี่สิบปีเขมรกลับลืมทุกอย่างแล้วนะครับ
แล้วก็หันปากกระบอกปืน
มายิงเรา
มาใส่บ้านเรานะคะขณะที่คุณวิโรจน์
ครับ
ลักขณาอดิศร สสพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารเตือนรัฐบาลไทยนะคะว่าต้องระวังไม่ให้ไปตกหลุมพรางที่กัมพูชาอาจจัดฉากยั่วยุให้ไทยเสียเปรียบในเวทีนานาชาติที่ผ่านมาก็บิดเบือนกล่าวหาไทยจนอาจส่งผลเสียต่อการเจรจาในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC พร้อมแนะนำนะคะว่าให้ไทยประท้วงผ่านช่องทางนานาชาติมากขึ้นหากกัมพูชาละเมิดข้อตกลงซ้ำส่วนการประชุม GBC วันที่ 4-7 สิงหาคมนี้ถ้าหากมีเอกสารและแถลงการที่ชัดเจนจะช่วยปกป้องไทยจากการถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงส่วนกรณีที่กองทัพกัมพูชาปล่อยทิ้งร่างทหารของตัวเองที่เสียชีวิตขัดต่อหลักมนุษยธรรมและไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตแม้จะคาดเดาความคิดของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไม่ได้แต่ก็ควรให้เกียรติทหารเช่นเดียวกับที่ฝั่งไทยปฏิบัติค่ะ
นะครับทางกัมพูชาเองเนี่ยก็ควรให้เกียรตินะครับทหารของตัวเองเหมือนกัน ผมเข้าใจดีว่านะครับการรับศพของทหารกลับไปเนี่ยมันอาจจะสร้างความหวาดหวั่นให้กับคนในชาติกัมพูชาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ผมคิดว่าณวินาทีนี้ ต่างฝ่ายก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงครับ
คุณผู้ชมในรายการเรื่องใหญ่รายวันของออฟชัยนนท์นะครับทางช่องวัน31เชิญแขกรับเชิญมาหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเสโหน่งพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับคือเสได้บอกอย่างนี้คือจริงๆเนี่ยนะเชื่อว่ากัมพูชายังต้องการผลประโยชน์ทางทะเลอยู่หากรัฐบาลยกเลิก MOU 44 นี้ได้ก็จะทำให้คนเนี่ยหมดความสงสัยในตัวรัฐบาลส่วนประเด็นเรื่องการประชุม GBC ต้องจับตาเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ย ทำไมยังมีการเติมกำลังเข้ามาประชิดตามแนวชายแดน
ค่ะ
เชื่อว่าหากวันที่ 7 สิงหาคมตกลงกันไม่ได้ก็พร้อมรบกันทันทีดังนั้นเนี่ยตัวแทนฝ่ายไทยก็ต้องเจรจาให้สองฝ่ายถอนกำลังออกก่อนครับ
แล้วจะได้ไปศาลโลกมันไม่ได้หมายความว่ามันจะยุติ
อืม
ด้านเดียวคือหยุดรบเพราะว่าถ้าเกิดคุยไม่รู้เรื่อง
ครับ
มันก็พร้อมรบทันที
อืม
คือถ้า GBC วันที่7เนี่ยไม่มีข้อตกลงหรือไม่ประชุมปังเนี่ย
ครับ
ยิงได้เลย นี่ธรรมชาติของการรบ
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เตรียมกำลังให้หมดดังนั้นวันที่7เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าคุยกันว่าจะย้ายที่มันมาสุมกำลังมันย้ายมาจนเนี่ยออกไปยังไงเมื่อไหร่ยังไงอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ อืม
เพื่อให้ประชาชนนี้ปลอดภัย
ขณะเดียวกันนะคะพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจที่มาเปิดประเด็นเรื่องไทยมีไส้ศึกเอาไว้ในรายการเมื่อวันศุกร์แล้วโอ้โหกลายเป็นไวรัลเลย
ครับ ถูกต้อง
วันนี้ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งมายืนยันว่าที่พูดเนี่ยทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะคะ double check มาแล้วเพียงแต่ตัวเองไม่ได้ระบุว่าเป็นใครและย้ำว่าไม่ได้เต้าข่าวหรือต้องการโปรโมทพรรคการเมืองหากทำแบบนั้นเนี่ยตัวเองเลวยิ่งกว่าฮุนเซนซะอีก
ครับ อืม
ที่พูดก็เพราะต้องการให้ไส้ศึกคนนี้หยุดส่งข่าวให้กัมพูชา ประเด็นที่ท่านบอกท่านไม่ได้โปรโมทพรรคการเมืองเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้คนในรัฐบาลออกมาบอกว่าจะหาซีนเปิดตัวหรือเปล่าคนคนนั้นก็คือคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้คุณจิรายุก็โฟนอินเข้ามาในรายการด้วยนะคะฝั่งคุณจิรายุก็ยืนยันค่ะไม่มีใครไปสั่งทหารถอยมีแต่จะสั่งลุยและย้ำนะคะว่าหากพลเอกรังสีพูดแบบนี้ต้องมีหลักฐานจากนั้นพลเอกรังสีก็ยืนยันกับคุณจิรายุบอกเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะคะเอาไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ผมเนี่ย
แต่ผมคิดว่าพูดแบบนี้ไปเนี่ยมันก็ต้องเอาหลักฐานมาพูดผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องพูดอะครับโดยเฉพาะท่านเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหรอกครับไส้ทรงไส้ศึกโอ้โหคำกล่าวอย่างนี้มันโหดร้ายเกินไปมีแต่จะสั่งลุยอย่างเดียวแหละครับ
ครับ โอเค
ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นทหารเก่าแล้วผมได้ข่าวมาแบบนี้นะครับแล้วข่าวผมนะ double check แล้วผมไม่เคยบอกเลยว่าใครพูด นะครับแล้วคุณไปบอกว่าพลเอกณัฐพลอย่างโน้นอย่างนี้ผมไม่เคยพูดถึงใครทั้งนั้นนะครับคือคุณอย่าเอาทหารมาชนกับทหาร
โอ้โห ดูเดือดอยู่นะรายการวันนี้คุณผู้ชม
ต้องไปฟังต่อ
ครับ
แล้วอยากให้ฟังเต็มๆคุณผู้ชมติดตามรายการเรื่องใหญ่รายวันแบบเต็มกันได้เลยนะคะที่ YouTube ข่าวช่องวันด้วยค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ